ส่วนที่ลานข้างอาคารมาลีนนท์นะครับก็คึกคักตั้งแต่เช้านะครับจนถึงในตอนนี้นะครับเพราะว่าบรรดาแฟนคลับนะครับก็เดินทางนำปฏิทินนี้นะครับปีใหม่ของทางช่องสามมาขอลายเซ็นจากเหล่าพระนางนะครับวันนี้เป็นคิวของนางเอกสาวสวยหลายท่านนะครับญาญ่า
ค่ะ
Urassaya ศรีริต้าเจนเซ่นหยาดทิพย์ราชปาลมากกี้ราศีน้องจ๊ะจิตตาภานะครับส่วนพระเอกนี่ก็มีณัฐรัตน์มอริสเรือกรองและก็คุณต่ายณัฐพลด้วยนะครับ
ค่ะมีแฟนๆละครมาเยอะ เห็นแล้วก็แบบ happy เนาะ
ใช่ครับ ก็ประทับใจอะครับ คือทุกปีจะอย่างเงี้ย จะฝนตก จะแดดร้อน จะยังไง ทุกคนก็จะมากัน
ก็สำหรับปีใหม่นะคะ ใครที่ยังแบบคิดไม่ออกว่าจะซื้อของขวัญหรือของฝากเป็นอะไร อยากให้ปฏิทินของช่องสามเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเนาะ
ส่วนวันนี้ใครมาไม่ได้มาไม่ทันนะครับพรุ่งนี้ก็ยังมีดาราอีกหนึ่งกลุ่มนะครับมีปอทฤษฎีคุณเคนธีรเดชแต้วณฐพรน้ำฝนพัชรินมิ้นณัฐวราซูซี่สุศิราแพทณปภาและคุณเบ้นพรชิตานะครับมาได้ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับเรื่อยไปจนถึงเวลาประมาณบ่ายโมงเศษๆ
ค่ะ
นะครับ อือหือ
Yaya น่ารักทีเดียวนะคะ